อืมปวดขี้ อ่านี่ก็จะเป็นโรงเรียน บ้านห้วยน้ำใสนะ หนึ่งนี้เห็นว่าก็ กางเต็นท์ได้นะ แถวนี้รีสอร์ทเยอะมากนะครับ เลือกได้ โรงเรียนก็มีพื้นที่เยอะอยู่นะถ้าฝนไม่ตกก็กางได้ตามสบายมั้ง อาจจะลองติดต่อที่โรงเรียนดู ด้านหลังโรงเรียนนะครับก็จะเป็น จุดชมวิววัดป่า ภูหินร่องกล้านะ ตรงเนินข้างบนนะครับอ่า จุดเนินสุดนะ จริงๆด้านหลังนี่ก็จะเป็นไร่ชาวบ้านนะครับ ด้านหลังยังมีรั้วของวัดอยู่ จะมีทางขึ้นทางขึ้นอยู่ด้านขวามือเนี่ยครับไปด้านหลังนี้ได้เลยไม่ต้องผ่านวัดก็ได้ นะ ถ้าไปถึงวัดนี่ต้องเดินขึ้นเนินอีกประมาณสองร้อยยี่สิบเมตร สองร้อยกว่าเมตรแหละนะ ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็น ตรงเนินสูงสุดนั่นก็จะเป็นจุดชมวิวหลังวัดป่า ภูหินร่องกล้านะครับ ขึ้นได้สองทางหนึ่งก็คือมันจะมีถนนขึ้นไปจนถึงเนินนี่เลย อ่ะไม่ไม่ผ่านวัด แล้วก็ถ่ายรูป สองคือไปที่วัดป่าแล้วก็เดินขึ้นเนินมาประมาณสองร้อยกว่าเมตร ก็จะมาโผล่ตรงจุดนี้เหมือนกัน เลือกเอา วิวก็ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน กลางคืนก็สวยนะ เห็น มันจะมองมาเห็นตัวบ้านร่องกล้านะ ดาวบนดิน จากลาน กีฬาโรงเรียนนะครับ เดินลงมาหน่อยก็จะมีห้องน้ำนะ ไว้บริการ อันนี้ที่โรงเรียนนะครับ ที่โรงเรียน ค่าใช้จ่ายก็ไม่มีอะไรมากครับ แล้วแต่บริจาค โอเคก็ถ้าไอ้ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นของโรงเรียนเหรอครับ อืมครับ ครับ อ๋อ นี่ก็จะเป็น พื้นที่กางเต็นท์ของโรงเรียนนะ ด้านหน้านี่ด้านหน้า ด้านหลังก็มีลาน ก็สวยอยู่
นี่ แม่งกดดันไม่ไหว
นี่ก็จอดถ่ายสะพานกันเหรอ
ถามพี่จิ๋วถึงไหนแล้วโทรถามพี่จิ๋วนะ อีดีแม็กมึงจอดเลยมึงจอดจอดตรงนั้นแหละ จอดเลย เออ
ใจน้อยจริงๆ
เออดูชาวบ้านชาวช่องเขาไหมน่ะมาน่ะดูไหม ดูเปล่า โฟโต้ใช่ป่ะโต้ นอนมาโฟโต้
เดี๋ยวงี้ดีกว่าเราถ่ายช่างภาพแล้วก็ขายช่างภาพดีกว่า
เออ
เอาคืนบ้าง
เอาคืนนะ
เออเสียอย่างเดียวไม่ไหว อันนี้ก็จะเป็นทางลงภูทับเบิกนะ ถ้าใครไม่ชำนาญในการขับขึ้นลงผมว่าอันตราย
เนี่ยในสองสามโฟโต้
อ่ะถ่ายช่างภาพเว้ยถ่ายช่างภาพเว้ย
อ่าแลกกันนะแลกกันนะแลกกันนะ
นี่แน่ ฟรีนะเว้ย
แลกกันนะ
ได้มุมเหรอมันได้มุมสวยขนาดนั้นเชียว
เอส อาร์ เอส อาร์ เดี๋ยวนะ
ผมอยากได้แบบ แบบลงเร็วๆแล้วดิฟเอาอะไรเงี้ย
อ๋อสไตล์เคนบล็อกใช่ไหม
พอได้ไหมอ่ะ เออมันจะได้ตื่นเต้นหน่อย
ไม่ได้ครับพี่ ไม่ได้แบบนั้นก็น่าจะกลิ้งแต่ต้อง ต้องเป็นซูบารุอิมเพรซ่าแล้วพี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อไปเลยหรือไม่ก็ขับหลังไปเลย
นี่หนึ่งหกแปดไม่ทำงานแล้วเนี่ย
แต่เมื่อวานนี้ดีหน่อย ไม่ประสานงานกับคันอื่นนะไอ้คันที่ลงอ่ะ
พลิกกันนะ
โอ้ถ้าประสานงานอีกคันหนึ่งแย่เลยนะ
เรื่องเลย ยาว
อาจจะถนนลื่นด้วยละมั้ง